สวัสดีค่ะนักเรียนเนาะ เดี๋ยวครูนกมาต่อนะคะ มาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คือตอนนี้เนาะให้เราทำไปแล้วนะ แต่ว่าลืมบอกไปนะคะ คลิปก่อนหน้านั้นว่าเฮ้ยหนูบันทึกนิดนึงเนาะได้ดูต่อกันหรือเปล่า อาจจะต้องบันทึกนะคะ แต่ลืมไปนิดนึงก็มาที่แฟ้มนะคะ บันทึกเป็นนะคะ แล้วก็หนูก็เลือกโฟลเดอร์ แล้วก็หนูบันทึกนะคะ การบันทึกครูให้หนู พิมพ์ชื่อใช่ไหมคะ สมมติว่าเป็นจุฬารัตน์เนาะพิมพ์ชื่อหนูเองนะคะ แล้วก็เลขที่นะคะ เลขที่เท่าไหร่เอ่ย ก็ว่าไป อาจจะเป็นเลขที่ 40 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ต่อมาก็คือวันที่นะคะ วันที่หนูทำว่าหนูทำวันที่ไหน ทำวันที่ 14 นะคะ ก็ 14 กค โอเคไหม โอเค ก็วันที่หนูทำวันที่เท่าไหร่ กค แค่นั้นเองนะคะเนาะ ชื่อเลขที่วันที่นะคะชื่อเลขที่วันที่ ชื่อเลขที่วันที่ แล้วก็เซฟนะคะ นี่งานครั้งที่แล้วเนาะ งานครั้งที่แล้ว ทีนี้ วิดีโอที่2ก็ยังอยู่เรื่องเดิมนะลูก แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มเติมนะคะ อย่างที่ครูบอกเนาะ EP 1 นะ ที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการนำเสนอนะคะ EP 2 ก็จะต่อจาก EP 1 ซึ่งการนำเสนอจะเป็นประมาณไหนนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวขอเปิดอีกอันนึง จะเปิดอีกอันนึงนะคะ เกี่ยวกับการแปลงที่คุณครูทำไว้แล้วนะคะเนาะเดี๋ยวจะพาหนูทำประมาณนี้นะคะ ก็คือมีให้มันมีการนำเสนอไปแล้วกลับนะคะ กลับแล้วก็ไปดีว่าจะเป็นยังไงนะคะ โดยเราจะทำ2อันนะคะ ก็คือการสะท้อนแล้วก็การเลื่อนขนาดนะจ๊ะ โอเคนะ เดี๋ยวจะพาทำประมาณนี้นะ เขาเรียกว่าการนำเสนอ ทีนี้เดี๋ยวให้หนูเปิดงานหนูมาสานต่อเลยนะคะ งานหนูที่ทำนะคะ ที่เราทำไปเป็น EP 1 นะคะ เนาะ ซึ่งหนูก็เปิดหน้าที่หนูทำมา เราจะทำการสะท้อนกับการเลื่อนขนาดนะคะ การหมุนเราจะไม่ได้นำเสนอ ทำแค่2อันนะคะทุกคนเปิดหน้าที่เป็นการสะท้อนมาก่อน อันนี้จะไม่มีหนังสือเรียนโลก หนูต้องจดเพิ่มเติมเองนะคะ เราจะไม่มีในหนังสือเรียนเลยนะคะ ให้จดเพิ่มเติม โดยจะเป็นแบบไหนนักเรียนดูเนาะ ครูอยากทำให้รูป2รูปนี้นะคะ โดยทำให้เป็นการนำเสนอนะว่าให้พลิกกลับไปพลิกกลับมานะคะ ว่าจะเป็นประมาณไหน เนาะโอเค อันดับแรกคือให้หนูมาเลือกนะคะ เอาประมาณไหนดี แนวตั้งแนวนอนได้หมดเนาะ อันดับแรกครูอยากให้มันมีการนำเสนอของรูปนี้ ครูก็มาคลิกนะคะ คลิกเลือกสมมติว่า ครูใช้การสะท้อนนะคะ การสะท้อนโดยจุดนี้นะคะ ครูเชื่อมที่จุดนี้ แล้วก็ให้หนูใช้ Ctrl นะคะ Ctrl L โอเคนะ จุดนี้ นะคะ จุดที่1นะคะ เชื่อมจุดหากัน จุดนี้เชื่อมกับจุดนี้นะคะ ก็สร้างเส้นตรงอาจต้องใช้ Ctrl L นะคะ Ctrl L เนาะ ต่อมาข้างล่างก็เหมือนกันนะคะ ที่ใกล้กัน Ctrl L เนาะ Ctrl L เรื่อง จุดของรูปสีฟ้านะคะ สีฟ้าก็สีฟ้าก่อนเนาะ ก็ Ctrl L นะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จปุ๊บต้องทำยังไงตอนนี้ครูอาจจะทำเป็นเส้นปะก็ได้เลือกทุกเส้นเลยนะคะ เลือกที่เส้นแล้วก็มาคลิกขวา โอเคเลือกทุกเส้นเลยนะ แล้วก็มาคลิกขวา อาจจะไม่เป็นไรมาที่ตรงนี้ก็ได้ มาที่แสดงผลใช่ไหมคะ เส้นอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้เส้นปะ โอเคนะ ตอนนี้ครูอยากสร้างอีกรูปหนึ่ง นะคะ สร้างอีกรูปหนึ่งให้มันเคลื่อนที่กลับไปกลับมา โดยครูจะสร้างนะคะ เอาจุดขึ้นมาก่อน ดูนะ ครูเลือกจุดเอามาไว้ที่เส้นนี้ก่อน ปึ๊บ เรียนมองเห็นไหมลูก เลือกที่จุดแล้วจุดมาไว้ให้มันขึ้นเส้นสีฟ้า 1 จุด นะคะ2 จุด แล้วก็เลื่อนลงข้างล่าง 3 จุดนะคะ แล้วก็ 4 จุด โอเคนะคะ เอาจุดมาเลือก เส้น 1 จุดนะคะ เลือกเส้นแรก 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด โอเคป่ะ เอาจุดมาวางใส่ก่อนนะคะ เมื่อวางเสร็จปุ๊บให้หนูปุ๊บนะคะ คลิก 2 จุดแล้วก็สร้างให้เป็นส่วนของเส้นตรงนะคะ อาจจะใช้ Ctrl L ก็ได้นะคะ เนาะเดี๋ยวขอกำหนดแสดงผลเปลี่ยนให้มันเป็นเส้นหนาก็ได้ เป็นเส้นหนาเลย ต่อมาคลิก จุดข้างบนแล้วก็จุดข้างล่างนะคะ แล้วก็ Ctrl L นะคะ เชื่อมระหว่างจุด นะคะ โอเคนะ เชื่อมระหว่างจุดนะคะ ให้มันออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะคะ รูปสี่เหลี่ยม มองเห็นไหม อาจจะมองไม่ชัดนะคะโอเค เดี๋ยวคุณเลื่อนออกมาให้ดูนะเนี่ยมันเป็นเหมือนรูปสี่เหลี่ยมอีกรูปหนึ่ง หนูอาจจะใส่สีเข้าไป คลิกเลือกนะคะ คลิกเลือกตามมุมนะ วน ห้ามแบบสลับไปสลับมานะ คลิกวนก็วนไปเรื่อยๆคลิกเลือกมุม มุมที่1 มุมที่2 มุมที่3 มุมที่4 แล้วก็มาที่สร้างใส่สีเข้าไปนิดนึงนะคะ ภายในรูปสี่เหลี่ยมครูอาจจะกำหนดให้เป็นสีเหลืองก็ได้ โอเคนะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เราได้เป็นอีกรูปหนึ่งแล้ว ครูต้องการที่จะทำให้รูปตรงสีเหลืองครูเนี่ยเคลื่อนที่ไปมาครูมาเลือกจุดแรกปุ๊บ ดูนะ จุดมุมนี้นะคะ จุดมุมนี้ แล้วก็มาเลือกจุดของรูปต้นแบบ เลือกจุดของรูปสีเหลือง เลือกจุดรูปต้นแบบ นะคะ โอเคนะ แล้วก็ไล่ลงมาฝั่งนี้ เลือกจุด นะคะ ที่เราต้องการให้มันเคลื่อนที่นี่แหละ เลือกจุดต้นแบบนะคะ ไล่ไปอย่างนี้นะ อ่ะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ ให้มาหนูมาเลือก ให้มาหนูแล้ว ให้หนูมาเลือกที่ แก้ไข ไปช้าๆนะ จดไว้นะคะ จดไว้เนาะ มันเป็นข้อสอบอันเนี้ย แต่ว่ามีหนังสือเรียนหนูต้องจดเพิ่มเติม มาที่แก้ไขแล้วก็มาที่ปุ่มการทำงาน แก้ไขปุ่มการทำงาน อีกรอบหนึ่งนะ แก้ไขปุ่มการทำงาน แล้วก็มาการเคลื่อนที่ปึ๊บ นะคะ เขาบอกว่าป้าย มีคำว่า object ตรงนี้ต้องไม่ต้องอะไรนะคะ มาคำว่าป้าย ป้ายให้หนูคลิกคำว่ากลับก็ได้ กลับ กลับนะคะ กลับมาเนี่ย กลับไปกลับมานะคะ ต่อไปการเคลื่อนที่ เอาแบบไหนดี ปานกลางก็ได้อะ ปานกลาง แบบปานกลางนะคะ แล้วก็โอเค โอเคนะ หนูคลิกแค่นี้ก่อน ยังไม่ต้องไปคลิกกลับนะคะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน ต่อมา เมื่อมันกลับ มันจะมาประมาณนี้นะ มันจะไปประมาณนั้น แต่ว่าเดี๋ยวถ้าไปติดปุ๊บ มันจะดึงออกมายาก เราเอามันไว้ก่อนนะคะ แล้วหนูก็คลิกตรงนี้เลย คลิกกลับมาฝั่งนี้ แล้วมันก็ต้อง คือกลับมาฝั่งน้ำเงิน แล้วมันก็ต้องไปฝั่งฟ้าใช่ป่ะ ครูก็มาเลือกตรงนี้เลย เลือกจุดแรกก่อน จุดตรงนี้ ตรงรูปที่เราต้องการให้เคลื่อน แล้วก็มารูปสีฟ้านะคะ มุมตรงกันนะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปรูปต้นสีฟ้านะคะ ที่เป็นเส้นตรงเดียวกันนั่นแหละ นะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่าง สีเหลืองตรงนี้ แล้วก็สีฟ้า แล้วก็จุดสีเหลืองตรงนี้ แล้วก็สีฟ้า โอเคนะ เรามาที่คำสั่งเดิมลูก แก้ไข ปุ่มการทำงาน การเคลื่อนที่นะคะ แก้ไขปุ่มการทำงาน การเคลื่อนที่ แล้วก็มาที่ป้าย ป้ายจะเปลี่ยนคำว่าไป เนี่ย ป้ายคำว่าป้ายไป แล้วก็การเคลื่อนที่ เอาแบบปานกลางเหมือนกันก็ได้นะคะ แล้วก็โอเค เกิดอะไรขึ้น หนูดูนะ คุณครูมี2คำสั่งแล้ว มีไปกับกลับ นี่ถ้าหนูอยากกำหนดให้มันตัวใหญ่ๆก็ได้นะ ตรงเนี้ย เราสามารถ เห็นไหม คุณครูคลิกมันก็ไปแล้วใช่ป่ะ อันนี้คือไปใช่ป่ะ อันนี้คือกลับ ขออภัยกลับไม่ได้แล้ว ก็ต้องไป ไปคือมาฝั่งนี้ โอเคไหมคะ โอเคเนาะ ปึ๊บ เนี่ย ก็คืออันนี้เขาเรียกว่าการสะท้อนใช่ป่ะ สะท้อนไปสะท้อนมาใช่ไหม เนาะ โอเค อ่ะ สมมติว่าคุณครูอยากที่จะซ่อนตรงนี้ไว้ก่อน อยากจะซ่อนตรงแบบอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องไว้ก่อนนะคะ มาแสดงผล อ่ะ สมมติว่าครูซ่อน Object ปึ๊บ มันจะเกิดอะไรขึ้น ดูนะ กลับ ไป อันเนี้ยคือเราจะเห็นภาพเลยว่านี่คือเป็นการสะท้อนนะ สะท้อนสี่เหลี่ยมรูปนี้นะ ใช่ไหมคะ กลับ โอเคป่ะ เฮ้ย ดีงามมากนะคะ เนาะ โอเคนะ ถ้าหนูยังจำไม่ได้หนูก็ดูนะวิดีโอใน YouTube หลายๆรอบก็ได้แล้วหนูก็จดไว้นะคะเนาะ โอเค ถ้าเราอยากแสดงผลเราก็แสดงสิ่งที่ซ่อนไว้กลับมาก็ได้ โอเคนะคะโอเค ได้แล้วอันนี้เราจะเรียกว่าการสะท้อนต่อมาการหมุนคงไม่ต้องนำเสนอเนาะเพราะว่ามันหมุนแบบรอบทิศทางมันหลายอันนะคะ เนาะการหมุนไม่เป็นไรแต่ว่ามาที่การเลื่อนขนาน อันนี้เป็นเพิ่มเติมนะคะเป็นเพิ่มเติมการเลื่อนขนาน มันมี2แบบใช่ไหมคะวิดีโอแรกเป็น2แบบอันนี้จากเวกเตอร์ถูกปะ สมมติว่าคุณอยากได้เป็นสีชมพู นะคะสมมติว่าคุณอาจจะซ่อนสีฟ้านี้ไปก่อน ซ่อนตรงนี้ไปก่อน โอเค ซ่อนไปก่อนคุณอยากที่จะให้ รูปหัวใจนี่แหละสีชมพูเนี่ยมันเลื่อนไปเลื่อนมานะคะกลับไปกลับมาเหมือนการสะท้อนนะคะอาจจะเปลี่ยนสีนิดนึงให้เป็นสีอะไรดี น้ำเงินไหม รูปต้นแบบเป็นน้ำเงินก็ได้เนาะจะได้เหมือนกันนะน้ำเงินกับชมพูทีนี้ทำยังไงเหมือนอันที่แล้วเลยค่ะอันดับแรกหนูสร้างเส้นเชื่อมก่อนนะคะส่วนของเส้นตรงเชื่อมนะคะจุดที่มัน เหมือนกันนะคะ Ctrl L นะคะ อาจจะกำหนดแสดงผลเส้นเปลี่ยนเส้นก่อนให้เป็นเส้นปะก็ได้ โอเคนะคะเปลี่ยนเส้นก่อน Ctrl L ถ้าเราเลือกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นเส้นนั้นเลยนะคะ โอเค Ctrl L โอเคนะอันนี้จะมองยากหน่อยนะคะรูปมันแบบว่า ใช่ไหมเนาะCtrl L ลองเปลี่ยนไปประมาณนี้ดูสิ จะได้มองง่ายๆหน่อย อย่างนี้ก็ได้หัวใจขึ้นลงเอียงๆใช่ไหม ยังไงดี อยากให้หนูได้มองแบบเส้นที่มันชัดเจนประมาณนี้ก็ได้ เมื่อได้แบบนี้เสร็จปุ๊บทำไงต่อคะสร้างเส้นเชื่อมเสร็จแล้วก็เอาจุดมาวางใช่ไหมคะ จุดมาวางปุ๊บคุณวางตรงนี้ก่อน แล้วก็วางข้างล่าง เห็นปะ วางตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บ โอเคนะเอาจุดมาวางเสร็จปุ๊บก็สร้างนะคะสร้างเส้นตรงนะคะเชื่อมระหว่างจุด Ctrl L นะคะ เอาไปแสดงผล นะคะเส้นเอาเป็นเส้นหนาเลยเห็นปะจะได้เห็นชัดเจน มาจุดนี้นะคะ Ctrl L นะคะ แล้วก็จุดนี้เชื่อมลงมาเนาะ Ctrl L โอเคนะคะปึ๊บปึ๊บ Ctrl L นะ ได้แล้วค่ะได้แล้วสมมติดึงออกไปจะได้มองเห็นชัดๆตัวนี้ได้เป็นหัวใจอีกรูปหนึ่งแล้วเราก็ใส่สี เข้าไปนะคะใส่สีเข้าไปสีอะไรดีนะสีอะไรแล้วแต่เรานะหนูอาจจะไม่ต้องทำเหมือนครูทุกอย่างนะคะหนูอาจจะแบบอยากได้สีอื่นนะได้ไหมคะ อ้าว ขออภัยคลิกผิดใช่ไหมสร้างบริเวณภายในเนาะ เอาเป็นสีอะไรดี สีเขียวก็ได้โอเคนะ เมื่อได้รูปแบบนี้เสร็จปุ๊บเราจะนำ ใช้การเคลื่อนที่นะคะหรือว่าเป็นการนำเสนอนะคะให้มันเคลื่อนกลับไปกลับมานะคะกลับไปกลับมาก็เลือกจุดแรก จากรูปที่หนูต้องการให้มันเคลื่อนที่แล้วก็มารูปต้นแบบนะคะเลือกไล่ทีละจุดเนาะมาจุดตรงกลาง นะคะ ได้ไหมแล้วก็มาจุดตรงนี้นะคะโอเค นะคะแล้วก็จุดข้างล่าง ปึ๊บ โอเคนะ ได้ไหมเอาใหม่เอามันจะได้ไม่งงเนาะจุดเอาตรงที่หนูอยากให้มันเคลื่อนก่อนแล้วก็เอารูปที่จะเคลื่อนแล้วก็มาจุดรูปคืออยากให้เคลื่อนจากจุดไหนอ่ะจุดรูปสีเขียวใช่ไหมคะจุดแรกมาฝั่งสีน้ำเงิน ต่อมาก็ต้องมารูปสีเขียว แล้วก็มาจุดที่เป็นสีน้ำเงินต้นแบบ เห็นไหมคะแล้วก็มาสีเขียวน้ำเงินต้นแบบ นะคะอ้าวเห็นไหมถ้าเลื่อนผิดก็เริ่มใหม่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเคลื่อนที่แปลกๆนะถ้าหนูเลือกไม่ถูกต้อง จุดสีเขียวมาสีน้ำเงินนะคะจุดสีเขียวมาน้ำเงินนะคะเขียวมาน้ำเงินนะคะ เขียวมาน้ำเงิน แล้วก็มาที่คำสั่งแฟ้มนะคะแฟ้มนะจดไว้เนาะ ตัวเลือกเอกสาร นะคะเอาไม่ใช่ <laughs> ขอไปแฟ้มจะเริ่มไปเพิ่มหน้าแล้วไม่คำสั่งแก้ไขนะคะตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ครูนกเริ่มเบลอแล้วมาที่แก้ไขขออภัยแก้ไขปุ่มการทำงานการเคลื่อนที่ใช่ไหม ป้ายให้เป็นอะไรดีเป็นกลับก็ได้กลับ แล้วก็การเคลื่อนที่อันนี้เอาแบบเร็วบ้างแบบรวดเร็วอ่ะ โอเค นะ ไปต่อสั่งไปข้างหลังเลยนะคะเป็นไปก็จุดนะคะเชื่อมระหว่างจุด นะคะ เชื่อมระหว่างจุดมันเริ่มจะทำซ้ำกันแล้วเนาะคล้ายๆกันนะคะ เลือกรูปที่ต้องการให้เคลื่อนก่อนแล้วก็ไปที่แก้ไข เมื่อกี้ไปที่แฟ้มนะคะเหมือนใจคิดว่าต้องไปเพิ่มเอกสารไปที่แก้ไขนะคะปุ่มแสดงการทำงานการเคลื่อนที่นะคะ ป้ายเปลี่ยนเป็นไปนะคะแล้วก็การเคลื่อนที่เป็นแบบ รวดเร็วนะคะโอเค ลองนำเสนอซิเกิดอะไรขึ้นอ้าว กลับ ไป นะคะโอเคนะคะถ้าได้แบบนี้ถือว่าทำถูกเนาะ กลับโอเค อาจจะซ่อนตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะซ่อนตรงที่มันแบบไม่อยากให้เห็นอะไรเงี้ย โอเคเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันคือการเลื่อนขนาดแบบไหนแสดงผลนะคะซ่อน Object ซ่อนจุดไปด้วย นะคะซ่อนจุด ป้าย ก ลับ ไป นะคะโอเคนะอันนี้เรียกว่าการเลื่อนขนาดโอเคเนาะ เดี๋ยวคุณครูเอามาไว้ตรงกลางๆก็ได้คือหนูสามารถที่จะกำหนดได้นะคะกำหนดชื่อนะคะสมบัตินะคะว่าบางคนอยากเอาช้าลงหรือยังไงก็ได้ได้หมดเลยเนาะ โอเคนะหรือว่าอาจจะแบบอยากเพิ่มขนาดก็ได้เนี่ยครูคะมันตัวเล็กค่ะหนูอยากเพิ่มให้ตัวใหญ่ๆได้ไหมได้นะคะ เนาะ เราก็มาเลือกตัวนั้นแล้วก็เพิ่มนะคะเอาเป็นเท่าไหร่เจ้าตัวใหญ่แค่ไหนก็ได้นะคะโอเค กลับนะคะ แล้วก็ ไป เนาะโอเค อันนี้จะเป็นปุ่มการทำงานเมื่อหนูเสร็จแล้วหนูก็ บันทึกไว้หน่อยนะคะบันทึกนะคะไม่ต้องบันทึกเป็นแล้วมันอยู่ในไฟล์เดิมใช่ไหมคะ เนาะแต่แยกเป็น2 EP เฉยๆที่จริงมันต่อเนื่องกันนะคะกับอันแรกคือเมื่อสร้างรูปเสร็จปุ๊บหนูก็จะมานำเสนอซึ่งมีแค่2รูปนะคะมีการสะท้อนนะคะการสะท้อนไปและกลับให้เห็นภาพนะคะ แล้วก็การหมุนก็ไม่ได้ต้องทำนะคะเราก็มาเลื่อนขนาดไปแล้วก็กลับกลับแล้วก็ไปประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดหนู ทำเวกเตอร์ให้ไปฝั่งไหนมันก็จะไปตามนั้นอะ เพราะว่าเราไปตามระบุเวกเตอร์เนี่ย มันไปได้หมดเลยนะโอเคปะ เนาะไปได้หมดตามที่เรา เคลื่อนที่ของเวกเตอร์นะคะเพราะเราให้เคลื่อนที่ตามตรงนี้เลื่อนขนานตามตรงนี้นะคะต้องพูดว่าเลื่อนขนาน เนาะโอเคนะคะประมาณนี้นะโอเคใครไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวถามได้นะคะในคาบมิด โอเคค่ะขอบคุณค่ะ